เปิดสถิติวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติแคนาดา ท็อป 12 ของโลก ความเคลื่อนไหวก่อน โค้ชออตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร เตรียมนำทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุยศึกใหญ่ระดับโลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 3 ณ สนามอาร์ลิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีคิวลงสนามนัดสุดท้าย พบกับทีมชาติแคนาดา ท็อป 12 ของโลก วันที่ 13 กรกฎาคมนี้ เวลา 3 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย เปิดสถิติการพบกัน ระหว่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เผชิญหน้าทีมชาติแคนาดา ทั้งหมดรวม 6 ครั้ง ทีมไทยชนะ 4 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง เนชั่นส์ลีก 2024 วันที่ 19 พฤษภาคม 2024 ทีมไทยแพ้แคนาดา 1-3 เซต 21-25 13-25 20-25 17-25 เนชั่นส์ลีก 2023 วันที่ 1 มิถุนายน 2024 ทีมไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต 25-17 26-24 25-21 ชิงแชมป์โลก 2022 วันที่ 4 ตุลาคม 2022 ทีมไทยแพ้แคนาดา 1-3 เซต 19-25 21-25 25-23 22-25 เนชั่นส์ลีก 2022 วันที่ 14 มิถุนายน 2022 ทีมไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต 25-19 25-22 26-24 เนชั่นส์ลีก 2021 วันที่ 19 มิถุนายน 2021 ทีมไทยชนะแคนาดา 3-0 เซต 25-16 25-17 25-17 เวิลด์กรังปรีซ์ 2003 วันที่ 26 กรกฎาคม 2003 ทีมไทยชนะแคนาดา 3-1 เซต 28-26 25-18 20-25 25-22 แมตช์นี้สาวไทยจะกำหนดชะตากรรมของตัวเองนะครับ ว่าจะอยู่รอดบนเวทีโลกได้หรือไม่ เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่จริง ระดับท็อปไม่ห่างกัน เด็กเราน่าจะมีโอกาสมากกว่า จากการแข่งขันที่ผ่านมา เราสู้กับแต่ละทีมได้ไม่ห่างชั้นเลย ยิ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์แย่งความเป็นความตุยในกีฬาชนิดนี้ เชื่อว่าถึงตัวหลักยังมาไม่ได้ ผู้เล่นเดิมและน้องใหม่ ยังรวมหัวใจของนักสู้สายเลือดไทย สู้แบบถวายหัวแน่ ๆ เราต้องเอาใจช่วยกันเยอะๆ ปาฏิหาริย์มีจริงเสมอ สู้ไปเด็กๆ แล้วแฟนๆ คิดว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาบอกหน่อยนะ